สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้เราก็ จะมาเตือนภัยนะครับเกี่ยวกับแอปสินเชื่อที่ชื่อว่า APM Money นะครับ APM Money เนี่ยนะครับผมดูแล้วเนี่ยมาในช่วง 2-3 เดือนที่แล้วแล้วนะครับมาคู่กับ BPM หรือ BMP Lending เนี่ยนะครับมาคู่กันนะครับ2ตัวนี้นะครับมีการประจานนะครับแล้วก็มีลูกย่อยด้วยนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยเจอมาบ้างแล้วนะครับใครที่เจอ APM Money เนี่ยนะครับคอมเมนต์ให้หน่อยละกันนะครับว่าเจออะไรมาบ้างนะครับ คือการประจานเนี่ยนะครับก็เอารูปภาพไปตัดต่อแล้วก็ไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเพื่อนนะครับใน แอปฟ้านะครับหลายๆท่านก็เจอนะครับหลายๆท่านก็ไม่เจอนะครับผมถึงบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะโดนประจานแล้วก็ไม่โดนประจานนะครับนะมัน 50-50 นะครับแต่ถามว่ามันมีการประจานไหมมีนะครับมันขึ้นอยู่กับไอตัวพนักงานที่มันทวงหนี้นะครับว่ามันจะทำหรือไม่ทำแล้วก็มันจะรู้ในข้อมูลของบ้านฟ้าเราหรือเปล่านะครับผมถึงบอกให้เพื่อนๆนะครับพยายามล็อกโปรไฟล์บ้านฟ้าไว้ก่อนนะครับ เคสนี้นะครับนะฮะที่มีพี่เขาเจอนะครับนะฮะเขาก็ไปกดสมัครไว้นะครับ ก็ไม่ได้มีปุ่มยืนยันว่าจะให้กดนะครับคือเขาเนี่ยทราบดีแล้วนะครับมันขึ้นข้อความมาหรือว่าขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยในแอปของมันเนี่ยบอกว่า ให้ชำระภายใน7วันนะครับแล้วเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเขาก็ไม่ยุ่งเลยนะครับเขาปล่อยนะฮะแต่ทีเนี้ยพอมาถึงวันที่15ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเงินมันเข้านะครับเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเงินเข้าจากยอดไหนอะไรยังไงนะครับก็เพิ่งมาทราบตอนหลังว่าเป็นของไอเนี่ย APM Money นะครับเขาก็คืนไปนะฮะพร้อมดอกแต่ทีเนี้ยมันไม่จบนะครับมันไม่จบและทีนี้มันจะเอาค่าทวงถามด้วยอีก 3,000 เนี่ยผมถึงบอกว่าเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้พวกแอปเถื่อนพวกมิจฉาชีพแอปนอกระบบอะไรพวกนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยไม่ต้องไปคืนมันนะครับตั้งแต่ยอดแรกเลยคุณไม่ต้องไปคืนมันถ้าคืนแล้วมันเป็นแบบนี้เห็นไหมมันจะเอาค่าทวงถามด้วยอีก 3,000 ใครจะไปให้ฮะนะครับแล้วก็มีสอบถามเข้ามาเนี่ยว่าจะต้องไปแจ้งความอะไรดีไหมแจ้งได้เลยครับนะครับไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับว่าไอ้พวกเนี้ย เราก็มีการชำระคืนแล้วนะครับมันเป็นพวกแอปนอกระบบในออนไลน์นะครับดอกเบี้ยสูงนะฮะผิดพรบคอมเนี่ยก็มันโทรไปหาคนอื่นเข้าไปทั่วเลยนะครับซึ่งทำให้เขารู้ว่าโอ้โหนี่มันไม่ใช่แล้วนะครับมันโดนแฮ็กข้อมูลมือถืออะไรต่างๆเนี่ยรู้ทั้งเบอร์ในซิมรู้ทั้งเบอร์ที่บันทึกไว้ในมือถือนะครับเป็นเบอร์เพื่อนเราญาติพี่น้องเรานะครับหรือที่ทำงานอะไรต่างๆมันโทรหมด แจ้งความได้ครับนะฮะ APM Money เนี่ยมีใครเจอก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปคืนเลยตั้งแต่ยอดแรกนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ นะฮะไม่มีใครมาฟ้องร้องจับคุณได้นะครับพวกนี้มันเป็นพวกเถื่อนพวกนอกระบบมิจฉาชีพด้วยซ้ำไปในโลกออนไลน์นะฮะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับนะฮะฝากติดตามนะครับทางบ้านฟ้านะครับทางแอปฟ้านะครับก็ชื่อตามนี้เลยนะครับนะก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับนะฮะก็ในช่วงอนาคตข้างหน้าก็ผมอาจจะมีไลฟ์นะครับในบ้านฟ้าด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เตือนภัยนะครับแอปสินเชื่อเถื่อนอะไรเนี่ยนะครับตามรูปภาพเลยนะครับก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับคือพวกเนี้ยนะครับก็ยังมีหลายๆคนเนี่ยเป็นท่านใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่างพี่ท่านนี้ก็เป็นท่านใหม่นะครับซึ่งเข้ามากดสมัครไม่ได้กดยืนยันอะไรเลยผมถึงบอกว่ามัน 50-50 ครับนะบางทีมันก็โอนให้เลยนะครับบางท่านอยากได้ก็ไม่ได้บางท่านไม่อยากได้แค่กดสมัครลองดูมันก็เข้ามันอันตรายฮะนะครับเราเสียดอกเบี้ยโดยใช่เหตุนะครับแล้วก็เยอะนะครับแล้วยิ่งเราไปจ่ายด้วยแล้วเนี่ยโอ้โหเสียเปรียบครับนะฮะดอกเบี้ยสูงนะฮะแล้วแถมยังมาทวงค่าทวงถามอีก 3,000 เนี่ยคุณไม่ต้องโอนเลยฮะคุณไปแจ้งความได้เลยนะครับแล้วถ้ามันโทรมาอีกด่ากลับด้วยนะครับหรือจะไม่ต้องรับสายก็ได้จะบล็อกจะอะไรก็ได้นะครับเนี่ยคุณมีหลักฐานแล้วเนี่ยนะครับคุณมีการโอนจ่ายคืนไปแล้วแต่มันไม่จบผมถึงบอกว่าห้ามโอนคืนนะครับมันไม่จบ APM Money นะครับเถื่อน